สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกันนะคะ จากที่เราได้เรียนรู้กันในใบงานที่ 5 นะคะ คือครูมีคลิปให้นะคะ สอนคำศัพท์ในบทที่ 6 นี้นะคะ Our Weekend นะคะ ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ Our Weekend วันนี้นะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดในแบบฝึกหัดหน้าที่ 57 นะคะ 57 57 นะคะ ใครที่ไม่มีแบบฝึกหัดไม่ได้เอากลับนะคะ นักเรียนทำในสมุดหรือว่ากระดาษ A4 ได้เลยนะคะ มาดูกันว่าทำยังไง Exercise 6 มาดู number one number one ข้อที่ 1 นะคะ เขาบอกว่า look look แปลว่าอะไร look look มองดูใช่ไหมคะ ดู listen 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 ฟังใช่ไหมคะ and and แปลว่าและ and write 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 แปลว่า เขียน A to F in the box เขียน A ถึง F in the box box ก็คือกรอบนี่ค่ะ กรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะ กรอบหรือว่ากรอบก็คือเขาบอกว่า ดูฟังแล้วก็เขียน A ถึง F ลงในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ คือนักเรียนต้องฟังคำสั่งจากคุณครู ฟังประโยคจากคุณครูนักเรียนถึงจะเติมได้นะคะ อันนี้ครูจะเริ่มเลยนะคะ ครูจะไม่ยกตัวอย่างนะลูก เริ่มกันเลยนะคะ มาดู A A We go for a picnic. We go for a picnic. โอเคนะคะ ต่อไป B We go swimming. We go swimming. C C, We go camping. We go camping. D, D dog นะคะ D นะคะ We go to the movies. We go to the movies. E, E egg นะคะ E egg ไข่ E, We go shopping. We go shopping. F สุดท้ายนะคะ F We go to the beach. We go to the beach. อ่ะโอเคนะคะ อันนี้คือในส่วนของข้อที่ 1 ต่อไปมาดูข้อที่ 2 นะคะอ่ะข้อที่ 2 มีแค่ 3 ข้อเอง อ่ะ มาดูนะคะ Fill in the blanks. Fill in the blanks. Fill แปลว่าเติม in แปลว่าในใช่ไหมคะ The blanks ก็คือช่องว่างนั่นเอง ก็คือให้เราเติมคำลงในช่องว่างนั่นเองนะคะ Blanks เห็นไหมคะว่ามีตัว s ทำไมถึงมีตัว s เราเติมแค่หนึ่งคำใช่ไหม เติมแค่หนึ่งตัวใช่ไหมคะ ไม่ใช่ เราเติมมากกว่าหนึ่ง ดังนั้นมันก็เลยเติม s ใช่ไหมโอเค มาดู number one รูปอะไรเอ่ย They คำนี้เราจะขึ้นต้นด้วย they นะคะนักเรียน They they แปลว่าพวกเขาใช่ไหมคะ อ่ะ ดูรูปที่หนึ่งกัน พวกเขาทำอะไร ทำอะไรเอ่ย พวกเขาว่ายน้ำใช่ไหมคะ เราก็ต้องบอกว่า They go swimming แต่คำว่า swimming เขียนยังไงให้นักเรียนเติมมาให้ถูกต้องนะคะ จะมีอยู่ 3 ข้อแค่นั้นเอง ไปเติมมาให้เรียบร้อยนะคะ โอเค ในส่วนของแบบฝึกหัดวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ นักเรียนทำใส่แบบฝึกหัดหรือไม่ก็ทำใส่กระดาษ A4 หรือสมุดได้เลยนะคะ ใครที่ไม่ได้เอากลับนะคะทำใส่ A4 และสมุดนะคะ โอเค ส่งงานเหมือนเดิมนะคะนักเรียน เดี๋ยวครูจะเปิดให้ดูว่าส่งยังไงรอบนี้ มาดูในส่วนของการส่งงานนะคะ มาดูอันดับแรกเลยคือนักเรียนเติมชื่อ นามสกุล ชั้นห้องก็เลือกว่า 3/1 หรือ 3/2 นะคะ ต่อไป ไฟล์งานหรือรูปภาพนะคะ คุณครูจะมีให้คือ จะมีวันที่บอกให้นะคะ คืองานไหนนักเรียนครูสั่งวันที่ 18 นักเรียนก็ส่งในอันนี้ ในไฟล์นี้นะคะ คือของวันที่ 18 ใบงานวันที่ 19 ก็ส่งอันนี้ 20 ก็ส่งอันนี้ 21 ส่งอันนี้นะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถส่งได้ในแต่ละวันได้เลย ไม่จำเป็นต้องส่งทีเดียวใน 1 อาทิตย์นะคะ เพราะว่าครูไม่ได้ติ๊กว่าจำเป็นให้หรือว่า ทีนี้นักเรียนกดส่งได้เลยนะคะ มันจะไม่เหมือนครั้งที่แล้วนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ